สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะมา ปลูก ต้นหญ้ากันนะครับ เป็นหญ้ากินดีสีม่วง นะครับ ที่อาฟาร์มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ ได้นัด ทีมงานนะครับ มาร่วมกันปลูกต้นกินนีสีม่วง ซึ่งคุณสมบัติของต้นกินนีสีม่วงนี้ก็เป็นต้นที่ให้โปรตีน เจ็ดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โปรตีนสูงมาก ก็ไม่ต่างจากหญ้าทั่วไปที่เราเห็นกันใน ในหลายๆฟาร์มที่ปลูกกันไม่ว่าจะเป็นหญ้ารูซี่ แพงโกล่า โรจักรพรรดิหญ้าหวานหญ้าเนเปีย หรือหญ้าอื่นๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือหญ้ากินนีสีม่วงที่เห็นนี้นะครับ ลำต้นนะครับลำต้นจะเป็นสีม่วงนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่สีม่วง วันนี้จะทำการปลูกโดยการ แยกหน่อหรือแยกลำต้นนะครับแยกลำต้นแล้วก็มีรากติด แล้วก็ปลูกสักห่างกันสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนหรือจะถี่กว่านั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือต้นพันธุ์ต้นพันธุ์ที่จะทำการ ขุดนะครับ ขุดเพื่อให้ติดรากไปแล้วก็ตัด ตัด ตัดใบไว้ให้วัวกินนะครับแล้วเหลือแต่ลำต้นกับราก ไปขยายต่อปลูกขยายต่อ ซึ่งข้อดีจะเห็นนะครับเนี่ยฮะมีมีร่มไม้อย่างนี้นะครับ เป็นร่มไม้อย่างนี้ ข้อดีของเขาก็มีหลายด้านด้วยกันแต่ข้อดีที่อีกหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นไม้ที่ปลูกใต้ร่มได้ ใต้ร่มใต้ต้นไม้พูดง่ายๆว่ามีร่มเขาก็ยังโตได้ นะครับแล้วก็กับการให้น้ำเนี่ยอาทิตย์หนึ่งโดนน้ำสักครั้งหนึ่ง นะครับเขาก็อยู่รอดได้ อ่า ครับการปลูกหญ้านะครับ ถ้ามีระบบน้ำดีนะครับหญ้าทุกชนิดก็เจริญเติบโต แต่เราก็พยายามจะเลือกหญ้าที่ทนแดดทนแล้งทนฝนหรือฝนทนน้ำท่วม นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทนแล้งเราก็พยายามเลือกหญ้าที่ทนแล้งได้แล้วก็สามารถที่จะให้วัวเข้าไปเหยียบย่ำได้ นะครับ อย่างหญ้ากินนีนี่ก็สามารถที่จะให้วัวเข้าไปเหยียบย่ำได้ นะครับแต่หลักๆแล้ว หญ้าทุกชนิดเนี่ยปัจจัยสำคัญก็คือน้ำนะครับ ทีมงานมาละเอารถมา รถมาขุดแล้วนะครับ แป๊บเดียวได้กี่หลายตอพี่เที่ยงเดี๋ยวไปดู ครับก็จะขุดลักษณะนี้นะครับ ใช้เป็นท่อนพัน อ๋อแจ๋วเลย นี่ครับเห็นชัดๆนะครับนี่เป็นหญ้ากินนี่สีม่วง ลำต้น สีม่วง ติดรากนะครับอย่างนี้เดี๋ยวเราไปแยกนะไปแยกได้หลาย หลายต้นเลยนะครับ เดี๋ยวก็ขุดหลุม ในหลุมก็จะใส่สักประมาณ สักสองสามกิ่งนะครับต่อหลุมสองสามกิ่งต่อหลุม แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือจะใส่ปุ๋ยยูเรีย ก็แล้วแต่นะครับแต่ช่วงแรกให้ใส่ปุ๋ยคอกก่อนนะครับ นี่ครับลำต้นเหมือนต้นตะไคร้นะครับเนี่ยใหญ่ยาวเลย สูงสูง ให้พี่เที่ยงพี่เที่ยงรบกวนไปยืนวัดกับตรงนั้นสูงขนาดไหนเดี๋ยวให้พี่น้อง ท่านผู้ชมได้เห็นหน่อยอ่ะ นี่ โอ้สูงมากเลยครับ สูงเกือบเม็ดครึ่งนะพี่เที่ยง เม็ดครึ่งได้โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวพี่เที่ยงทำงานต่อ นี่คือหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับ เป็นต้นพันธุ์ที่จะไปขยาย ซึ่งทางอาฟาร์มจะปลูกใต้ต้นยางนานะครับเมื่อ เมื่อกี้ได้บอกท่านผู้ชมแล้วว่าเนี่ยครับคุณสมบัติเขาอยู่ใต้ต้นไม้หรือ ใต้ที่ร่มเขาก็ยัง ยังเกิดและเกิดได้สวยด้วยนะ เกิดได้สวยด้วยน้ำก็ อาทิตย์หนึ่งโดนสักครั้งสองครั้งเขาก็อยู่ได้คุณสมบัติของเขานะ ดังนั้นหญ้ากินนี่สีม่วงที่ฟาร์มก็จะไปปลูกใต้ต้นยางนาเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปปลูกอีกครั้งหนึ่งฮะใต้ที่ต้นยางที่ใต้ต้นยางนา สำหรับหญ้าเนเปียก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า หญ้าตัวนี้ ถูกกับพื้นที่ดินของเราซึ่ง อย่างที่นำเรียนในคลิปก่อนๆพื้นที่ดินแต่ละภูมิภาคก็จะแตกต่างกันนะครับก็ลองไปดูว่าพื้นที่ดินของเราเป็นดิน ลุ่มหรือดินดินดอนนะครับ แล้วก็เลือกประเภทหญ้าให้ถูกกับ กับภูมิภาคนั้นๆนะครับ นะฮะ เมื่อ สัปดาห์ก่อนก็มีฝนรินๆมาก็ทำให้ดิน ดินไม่แข็งนะครับ วันนี้ที่ ที่มาปลูกกันเนี่ยด้วยพายุจะเข้านะครับพยากรณ์อากาศแจ้งว่าพายุจะเข้าถึงวันที่สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อยู่ในห่วงของพายุที่จะเข้าหมายถึงว่าฝนจะตกนะครับฝนฟ้าจะตกนะดูเมฆ นะครับ เมฆก็ครึ้มๆนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะได้ ได้ปลูกได้ถูกจังหวะพอดีนะครับปลูกเสร็จก็น่าจะ ได้รับฝนพอดี นี่เป็นห่วงที่ปกติเราจะแล้งฮะห่วงห่วงของเมษาเป็นเดือนที่ไม่มีฝนแต่กลายตรงข้ามปีนี้มีฝนตกบ่อยพายุเข้าบ่อย นะครับ แต่เดี๋ยวจะลงหญ้ากินนี่สีม่วงให้เต็มพื้นที่เลยนะครับที่ ที่ ต้นยางนานะครับประมาณ สองไร่นะครับก็จะใช้พื้นที่เกิดประโยชน์ ครับ ถ้ารากเนี้ยถ้ารากเนี้ยติดแน่นอนครับเวลาไปปลูกเนี่ย ยังไงก็ติดแล้วก็รอดรอดแน่นอนนะครับ นี่คือหญ้ากินนีสีม่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทำการปลูกขยายต่อนะครับ ครับตอนนี้ก็ มาที่แปลงหญ้าอาฟาร์ม ที่อาฟาร์มก็ปลูกกินนีไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นกินนี ที่ได้นำเรียนพวกเรา ให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ทราบว่า เสน่ห์ของเขาก็คือทนแล้ง ต้นก็เป็นพุ่มใหญ่เหมือนต้นตะไคร้ให้โปรตีนสูง และที่สำคัญก็คืออยู่ใต้ต้นไม้ ใต้ร่มเงาก็สามารถที่จะเดินเติบโตได้ปกติและสวยงามด้วย ซึ่งปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้ ห้าถึงเจ็ด ปีเลยนะครับ เดี๋ยวโซนที่จะปลูกขยายเพิ่มอีกนะครับเป็นโซน ต้นยางนาตรงนู้นนะครับ นี่ครับเป็น เป็นต้นยางนาที่ปลูกไว้ แล้วก็ เป็นต้นยางนาที่ปลูกไว้นะครับ มีการเติบโตเนี่ยต้นต้นใหญ่นะครับเนี่ยประมาณ สามสี่ ปีได้แล้วครับ ใบไม้เย็นสบาย ก็มีแสงแดดรำไรนะฮะ ยาวไปข้างหลังเลยนะครับ ก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้ใช้พื้นที่บริเวณตามนี้ ประมาณไร่สองไร่ตรงนี้ก็จะปลูก กินนีสีม่วง นะครับเพราะว่าเหตุผลที่ปลูกกินนีสีม่วง ก็คือหนึ่งเขาอยู่ในร่มได้ สอง เป็นหญ้าที่ เหมาะกับพื้นที่ดินของพวกเรา แล้วก็จะมีปุ๋ยนะครับโดยมีไก่ตัวนี้นะครับก็ มีปุ๋ยขี้ไก่นะครับเนี่ยโรงเรือนไก่ ไก่เยอะเลยแล้วก็จะเป็นคอกไก่ตัวนู้นนะครับ นอกจากมีปุ๋ยขี้ไก่แล้วที่สำคัญเราก็ทำฟาร์มโคโคเลือดร้อย ก็จะมีมูลโคเป็น เป็น เป็นปุ๋ยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ ที่แปลง ยางนาของเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นเบสเป็นหนึ่ง ที่สำคัญที่เราปลูกไว้นะครับซึ่งเป็นต้นยางนาพร้อมเชื้อเห็ดเผาะเห็ดละโงก อ่าเป็น พอต้นฝนก็จะมีเห็ดเผาะแล้วก็เห็ดละโงกออกตามลำดับ ดังนั้นโซนโซนข้างหลังนู้นนะครับยังเป็นโซนต้นเนเปียนะครับแล้วก็ด้านข้างก็เป็นโซนเนเปียที่ตัดไปแล้วนะครับ ก็รอ รอใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำแล้วก็จะขึ้นมาเป็นตอที่สี่ที่ห้าต่อ นะครับเพราะว่าตัดไปหลายรุ่นละ แต่พื้นที่ตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยรอบๆรอบๆของยางนาเนี่ย จะปลูกกินนีสีม่วงนะครับเดี๋ยวเรามา ติดตามดูวิธีการปลูกครับไม่ยากง่ายๆนะครับ เอามาแชร์แลกเปลี่ยนรู้กันนะครับ อ่านี่ครับพี่เที่ยงกำลัง กำลังทำอะไรพี่เที่ยง
แยกหนอ
แยกหน่อ
ครับ แยกหนอ
ครับก็ต้นที่เราไป ถอนจากต้นเขาเรียกว่า ท่อนพันธุ์ใช่ไหมต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์
เสร็จแล้วก็มาแยกหน่อ
แยกหนอ
ความสูงประมาณสักสามสิบเซนได้นะพี่เที่ยงนะจากรากมา
ครับได้ ครับ
นะครับ
ได้
ก็กะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับก็แยกออกมา นี่ครับ หลุมหนึ่งก็ใส่สัก สองสามต้นเดี๋ยวก็กระจายกันไปเอง ห่างสักสามสิบสี่สิบเซน หรือจะทีหรือจะห่างกันแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็แนะนำพี่น้องเกษตรกรปลูกช่วงต้นฝนนะครับ ก็จะดีมาก ปลูกแล้วก็ได้น้ำฝนพอดี แต่ของเราปลูกนี่ก็คือมีระบบน้ำนะครับนะที่เห็นนะครับ มีระบบน้ำที่จะช่วยในช่วงแล้ง ครับ เมื่อเราปลูกแล้วได้ต้นกล้าแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการ ปลูกต่อเลยนะครับ เนี่ยรากอุดมสมบูรณ์มาก ต้นยังไม่แก่มากนะครับเนี่ย น่าจะเป็นต้นรุ่นรุ่น ถ้าอย่างนี้ไปปลูกนี่ยังไงก็รอดนะครับ มี มีราก ที่สมบูรณ์พร้อมที่จะ หล่อเลี้ยงลำต้นให้เติบโต นี่ครับวิธีปลูกการเตรียม การปลูกอีกวิธีหนึ่งนะครับคือการ แยกหน่อ อีกวิธีหนึ่งก็ปลูกโดยการใช้เมล็ดนะครับก็กิโลอยู่ประมาณสัก สามร้อยบาทสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนะครับก็แล้วแต่บางร้าน นะครับอันนั้นก็คือเรื่องของการปลูกแบบเมล็ดสำหรับสำหรับของพวกเรา ก็มี ต้นพันธุ์อยู่แล้วนะครับก็เลยปลูกแบบแยกแยกหน่อ นะครับโดยใช้ลำต้นกับรากปลูกนะครับแบบวิธีนี้ ก็เป็นวิธีที่ ที่ง่ายสะดวกโอกาสรอดก็สูงนะครับ และหลังจากนั้นก็เดี๋ยวไปลงดินกันนะครับ ครับมาถึงขั้นตอนการปลูกแล้วนะครับ หลังจากเราเตรียมต้นกล้านะครับนะคะ ต้นกล้าที่ ที่เราสับจากต้นพันธุ์ มาเป็นต้นกล้า ที่แยกหน่อออกมานะครับนี่ครับ ปลูกอย่างนี้นะครับห่างกันประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับขุดหลุมแล้วก็ฝังเลยนะครับเดี๋ยวปุ๋ยเผยตามทีหลัง นี่ครับ ปลูกง่ายๆกันนี้นะครับ เดี๋ยวฝนก็มานะครับเสียงฟ้าร้องมาแล้วนะครับ พายุเข้าช่วงนี้ นี่ครับ โอ้โหรากสวยมาก นี่ครับราก อย่างเงี้ยรอดแน่นอน เราก็จะปลูกยาวไปนู่นแล้วครับประมาณ ไร่สองไร่ในพื้นที่ตรงนี้ใช้พื้นที่เกิดประโยชน์นะครับ ก็หลังจากนี้ไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับรากก็จะเดิน รากก็จะติดแล้วก็ทำให้เกิดการเจริญเติบโต เดือนหนึ่งก็ตัดสักครั้งหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งตัดสักครั้งหนึ่ง ไร่หนึ่งก็จะได้ประมาณ สองถึงสาม ตันนะครับสำหรับหญ้ากินนี นะครับ สองถึงสาม ตันสูงสุดถึงสี่ตันนะครับ ก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ พี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็นำภาพบรรยากาศการปลูกหญ้ากินนีที่อ่าวฟาร์มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวขอตัวช่วยพี่เที่ยงปลูกหญ้าต่อนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วก็จะนำภาพการเจริญเติบโตของหญ้ากินนีมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ